เจ้าชายสิทธัตถะ เจ้าชายสิทธัตถะ เจ้าชายสิทธัตถะ
ท่านอมาตย์ ท่านเหรอ ข้านึกว่าทรายจะกลบ รอยเท้าของข้าแล้วเสียอีก
เจ้าเมืองมคธมีเมตตาเขาบอกกับข้าว่าท่านกำลัง จะไปอาสมของอุทกดาบสมุนี
ท่านเองน่ะใจเย็นก่อนเถอะ
เห็นท่านแล้วความเหนื่อยก็หายไปหมดเลยเจ้าชายไม่ใช่ข้าคนเดียวทุกคนเป็นเหมือนกัน ชาวเมืองของท่าน กำลังรอท่านกลับไป ไหนจะเหล่าเชื้อพระวงศ์อีกเลย ข้าจะรับท่านกลับกบิลพัส
ไม่ได้หรอก
พระเจ้าสุโธทนะบอกว่าจะไม่มีใครขัดขวางการทำสมาธิของท่าน ทุกสิ่งจะเสร็จสมตามที่ท่านสั่ง หากต้องการ เราจะสร้างอาสมให้ท่านด้วย เจ้าชาย
ไม่ได้หรอกท่านอมาตย์ ท่านจงกลับไปเถอะ
เจ้าชาย เจ้าหญิงยโสธรานะ ฝากดอกบัวมาให้ท่านด้วย
นางฝากบอกมาว่ายังไง
บอกว่า ดอกบัวนี่ เป็นที่ระลึกจากราหุลและนาง ข้าไม่อาจรักษาสัญญาด้วยการพาท่านกลับกบิลพัส ได้แต่มอบดอกบัวนี้ อย่าปฏิเสธคำขอของเจ้าหญิงยโสธราเลยเจ้าหญิงยโสธรา ขอของที่ระลึกจากท่านด้วยนะเจ้าชาย และบอกว่า นางจะรอท่านไม่ว่าจะนานแค่ไหน
ข้าจะให้อะไรนางดีเนี่ย งั้นข้าให้นี่เป็นที่ระลึกจากข้าก็แล้วกัน
ท่านต้องเก็บดอกบัวนี่ไว้กับตัว ข้าจะเอาบัวอีกดอกกลับไป
ไม่ท่านอมาตย์ไม่หรอกท่านจงเอาดอกนี่ไป หากข้าเก็บมันไว้ มันจะผูกมัดข้ากับกบิลพัสตลอดกาล บอกยโสธราด้วยว่า ข้าจะต้องกลับไปหานางแน่ พวกเขาขี่ม้ามาด้วยความเร็ว อาจจะทับเจ้าได้
เจ้ามาแล้ว ข้ากำลังรอเจ้าอยู่
อาจารย์โกณฑัญญะ อาจารย์โกณฑัญญะ
โอ้ โห เจ้าชายสิทธัตถะ
สิทธัตถะเฉยๆข้าไม่ได้เป็นเจ้าชายอีกแล้วล่ะ
ไม่นึกว่าความกระหายใฝ่รู้ของเจ้า จะพาเจ้ามาไกลขนาดนี้ แม้พระเจ้าสุโธทนะจะพยายามแค่ไหน เขาก็เปลี่ยนชะตาไม่ได้
ข้ากำลังหาทางแก้ เพื่อเป็นอิสระจากวัฏจักรของการเกิดและดับ ข้าไปหาท่านอาจารย์ อาราธดาบสก็ด้วยเรื่องนี้ ข้าได้รู้เรื่องสังขยะ และสมาธิจากเขา และขั้นต่อไป ข้าต้องไปหา ท่านอาจารย์อุทกดาบสมุนี
ต่อไปเราจะถูกแนะนำตัวแบบใหม่ ก่อนนี้เราคืออาจารย์และศิษย์ ตอนนี้เราคือเพื่อนร่วมชั้น
ท่านเป็นศิษย์อุทกดาบสมุนีด้วยอย่างนั้นเหรอ โปรดช่วยพาข้าไปพบเขาทีเถอะนะ
ข้าไม่มีแรงที่จะพาเจ้าไปถึงที่นั่นหรอกนะ แต่เมื่อเจ้ามาถึงที่นี่แล้วเจ้าต้องเดินทางเพียงลำพังต่อไป สิทธัตถะ คิดดูให้ดีๆ พระเจ้าไม่มีทางถอยหลังได้อีก
ข้าไม่ได้มาไกลเพื่อถอยหลัง
ดูนั่น ถ้ำที่เจ้าเห็นตรงหน้า อุทกดาบสปุตตมุนีทำสมาธิอยู่ที่นั่น เขาอุทิศชีวิต70 ปีสังเกตความเงียบ ถ้ามีศิษย์ที่คู่ควร เขาจะถ่ายทอดความรู้ ผ่านสมาธิขั้นลึก คนที่เข้าถึงสมาธิขั้นลึกได้ คนผู้นั้นจะโชคดี พอที่จะได้เห็นเขา ใครเป็นคนเชิญเจ้ามาที่นี่
ความกระหายของข้า
แล้วอะไรที่ดึงเจ้ามาที่นี่
พลังของชีวิต
ไม่เอาความคิดมาด้วยเหรอ
ความคิด เหมือนกระแสน้ำในมหาสมุทร มหาสมุทร ไม่หวั่นไหวต่อกระแสน้ำ ข้าสัมผัสมาแล้ว ชีวิตคืออะไร
ความลี้ลับ เป็นสิ่งเดียวที่ทอดตัวในจักรวาล และทอดตัวอยู่ในใจของเจ้า เป็นสิ่งที่เวลาไม่อาจจะเปลี่ยนหรือลบมันไปได้
ทำไมถึงมีทุกข์
ความไม่แน่นอนของชีวิตคือเหตุของทุกข์
เราจะก้าวพ้นความไม่แน่นอนได้ยังไง
ด้วยการสัมผัสความจริงที่ ไม่เคลื่อนไหวเป็นอมตะและอยู่ชั่วนิรันดร์ เวลามีหลายระยะ จากมีแค่ดอกไม้บาน และมีชีวิตกำเนิดขึ้น ซึ่งกลายเป็นพุทธะ ข้าโชคดีมาก ที่เจ้ายอมรับข้าเป็นอาจารย์ น่าอัศจรรย์
ในสมาธิขั้นลึกอาจารย์อุทกดาบสพบข้าบนยอดเขาหิมาลัย และเขา ก็รับข้าเป็นลูกศิษย์แล้ว
เมื่อเจ้าเข้าถึงการทำสมาธิขั้นสูงอาจารย์จะมาพบเจ้าเมื่อไหร่ก็ได้ เขาจะแบ่งปันความรู้กับเจ้า
เขาจะเริ่มทำสมาธิเดี๋ยวนี้
เจ้าไม่เปลี่ยนเลยสิทธัตถะกระหายเหมือนเดิม คิดถึงร่างกายเจ้าบ้างสิ ข้าจะหาอะไรให้กิน
อาจารย์ ถ้ามีความจริงอันสูงสุด แล้วมันอยู่ที่ไหนกัน
ในศูนย์กลางของทุกวงกลม เหมือนกับตะปูและสลัก มันทำให้สลักเคลื่อนที่ได้ แต่ว่ามันไม่เคลื่อนไปไหน มันหยุดนิ่ง
แต่ถ้าไม่มีวงกลม ก็ไม่มีศูนย์กลาง
วงกลมหลายวงกำลังเคลื่อน มีจุดศูนย์กลางนับไม่ถ้วนรอบตัวเจ้า มีจุดศูนย์กลางนับไม่ถ้วนซ่อนตัวจากธรรมชาติ เราจะเรียกมันว่า จิตก็ได้ เล็กกว่าเมล็ดพันธุ์ และกว้างกว่าท้องฟ้า ปกคลุมทุกสรรพสิ่งเหมือนกับผ้าปูเตียง แต่ฝ่ามือเจ้าสามารถกำได้ คำตอบของคำถาม มันอยู่ในฝ่ามือของเจ้า เจ้าดูดอกไม้สิ มันรู้ได้ยังไง ว่าเมื่อไรต้องบาน และสำคัญคือความคิดทอดสู่ประตูแห่งความรู้ ใจที่กวัดแกว่งอยู่นั้น จงสงบมันซะ หาที่ว่าง ของความคิด ของความหวังที่อยากอิสระ คำถามทั้งมวล จากนั้น จงจุดตะเกียงของเจ้า ในวัดที่โดดเดี่ยวของเจ้า และนั่งนิ่งๆ ให้ทุกคน แกว่งไกวยกเว้นเจ้า สูดลมหายใจเข้าไปให้ทั่วร่าง หยุด และดู ว่าเกิดอะไรขึ้น ปล่อยลมหายใจออกมาจากทั้งร่าง กางฝ่ามือออก เต็มใจรับทุกสรรพสิ่ง ที่จะเข้ามา กำหนดลมหายใจ ไปลึกๆจมลงไปสิทธัตถะ ไม่ต้องกลัว เจ้าได้ประสบมันด้วยตัวเองแล้ว จิตของเจ้าคือนิรันดร และจักรวาลอยู่ในทุกอนูของตัวเจ้า
ถ้าจิต คือนิรันดรแล้วก็ งั้นข้าก็คงไม่เห็น ข้าเห็นแต่ความไม่ยั่งยืน
ก็เจ้าเลือกมันเอง เจ้าจะเห็น ในสิ่งที่เจ้าคิดอยู่ แต่ว่า นั่นคือความจริงสูงสุด หลังจากรู้ความลับเบื้องหลังของความจริงของชีวิต เกิด ดับ เกิดใหม่ มันก็เป็นแค่กลเท่านั้น
แต่ พลังชีวิตที่ว่าที่พาข้ามาหาท่าน ซึ่งมันเรียกว่าจิต มันอยู่เบื้องหลังวัฏจักรอย่างนั้นเหรอ
ใช่
แต่ข้ามองไม่เห็น
เจ้าเห็นมันร่ายรำ การร่ายรำของความยั่งยืน คือการร่ายรำของความไม่แน่นอน ในภาษาของเจ้า จงตั้งใจกับจุดที่ สิ่งที่เจ้าเห็น และกำลังเกิดขึ้น นั่นไม่ใช่สอง แต่รวมเป็นหนึ่งเดียว หากว่าศิษย์คู่ควร เขาจะถ่ายทอดความรู้ผ่านสมาธิขั้นลึก คนที่เข้าสมาธิขั้นลึกได้ ก็จะโชคดีได้เห็นอาจารย์
ท่านแม่ทัพพันทูล
เจ้าเมืองโกสัลประสันชิตมีคำสั่ง ให้ข้ามาฆ่าท่าน เขาต้องการให้ข้ามาแก้แค้นท่านแบบนี้ ท่านมุนี โปรดอภัยข้าด้วยเถอะ หากข้ากล้าทำร้ายเจ้าชายสิทธัตถะในภายหน้าข้าอาจต้องตาย ข้าอาจต้องตาย
ให้อภัยเขาเถิดอาจารย์ กลับเมืองโกสัลซะพันทูล
ท่านไม่ใช่คนธรรมดาเหมือนกับเรา ข้าเล่นงานท่านถึงสองครั้ง และท่านก็ให้อภัยทั้งสองครั้ง ท่านเมตตาต่อคน ที่ชั่วช้าอย่างข้า ทำไมกันล่ะเจ้าชาย
เจ้าอาจจะฆ่าข้าได้ แต่เจ้าฆ่าสิ่งที่ เป็นความจริงไม่ได้หรอก เจ้าจงกลับไปเถอะ
เจ้าชาย
วันนี้ข้ารู้แล้วว่า อาจารย์ก็เป็นเสมือน พ่อแม่ของเรา
เจ้ายังกระหายอีกไหม
ขอรับอาจารย์ เบื้องหลังของกลชีวิต คือความจริงที่ยั่งยืน ข้าจะได้เห็นมันไหม ข้าจะรวมกับมันได้ไหม หัวใจที่เป็นทุกข์ อาจจะพบคำตอบก็ได้
ข้ารู้ เราสามารถเป็นหนึ่งเดียวกับความจริงอันนิรันดร์ แต่ข้า ก็ยังไม่เคยสัมผัส ข้าไม่รู้ เกินกว่านี้แล้ว
มีอาจารย์ท่านไหน ที่พาข้าไปถึงขั้นสุดท้ายได้
<laughs> เฮ้ย ถ้าข้ารู้แล้วก็ ข้าคงไปเป็นศิษย์ของเขาแล้ว
ข้าลาก่อนอาจารย์
ไปเถอะสิทธัตถะ สิ่งที่ข้ามี เจ้าเอาไปหมดแล้ว และสิ่งที่เจ้าจะได้ ไม่เพียงเปิดประตูการไถ่บาปแก่เจ้าเท่านั้น แต่ยังทำเพื่อเพื่อนมนุษย์ทุกคนด้วย
อาจารย์อุทกดาบสมุนีอนุญาตให้ข้าไปได้ ข้าขออนุญาตลาท่านอีกคน
แล้วเจ้าจะไปไหน
ไปภูเขาทันคาสี
อาจารย์บอกว่าทุกอย่างคือภาพลวงตา เราประเมินมันด้วยปัญญาของเรา วันนี้การเห็นเจ้าไป ข้ารู้สึกเอ่อล้นด้วยความรัก แค่15 วันความรักของเจ้าซาไซข้าสิทธัตถะ นี่คือกลของโลกมายา ไม่รู้อีกกี่ชาติเราถึงตัดความรู้สึกแบบนี้ได้
ภาพมายา คือรากเหง้าของความทุกข์ทั้งมวล ข้าได้สัมผัสพลังงานเบื้องหลังชีวิต และสิ่งที่อยู่หลังพลังงานนั้น เพื่อหาคำตอบเรื่องนี้ ข้า อาจจะเสียชีวิต แต่ข้าจะไม่เปลี่ยนเส้นทางหรอก ข้าต้องรู้คำตอบให้ได้ โปรดให้พรข้าด้วยเถิด
ข้ามาหาความรู้ก่อนเจ้า แต่เจ้ากลับทิ้งข้าไว้ข้างหลัง ข้าขอแตะเท้าเจ้าเถอะ
ศิษย์ไม่มีวันจะเหนือกว่าอาจารย์ได้ ในวัยเด็กของข้า ในสายตาของข้าท่านเป็นคนจุดประกายคนแรก
ความจริงอันนิรันดร์อยู่ในความลับของชีวิตและคนที่เข้าถึงนามของเขานั้นจะเป็นอมตะและยั่งยืนชั่วกาลนานเหมือนความจริงนั้นไม่มีผิด